โยสึยะ โนะ คากามิ ตำนานกระจกสี่บานแห่งเขตโยสึยะสี่บานสี่เงาสี่วิญญาณที่ไม่ยอมจากตำนานที่ว่ากันว่าผู้ใดส่องกระจกทั้งสี่ในคืนเดียวจะไม่เห็นเพียงเงาตนเองแต่จะเห็น อดีตที่ถูกลืม และอนาคตที่ไม่ควรเกิด ก่อนจะไม่มีวันหันกลับมาได้อีกจุดเริ่มต้น เขตโยสึยะและกระจกที่ไม่เข้าคู่เขตโยสึยะในกรุงโตเกียว เป็นพื้นที่ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานตั้งแต่ยุคเอโดะที่นั่นเคยเป็นที่ตั้งของบ้านพักขุนนางต่ำศักดิ์หลายหลังและหนึ่งในบ้านเหล่านั้นคือคฤหาสน์อาคาซาวะ เจ้าของคืออาคาซาวะ โทคุซาบุโร่ผู้คลั่งไคล้ศาสตร์ลึกลับและการสื่อสารกับวิญญาณ ว่ากันว่าเขาได้รับกระจกโบราณมาสี่บานจากแหล่ง ที่ไม่มีใครรู้วางไว้ในห้องที่ต่างกันสี่ทิศของคฤหาสน์เหนือใต้ออกตกกระจกแต่ละบานมีลักษณะแตกต่างกัน บานหนึ่งกรอบไม้ดำสนิทกลิ่นแปลกคล้ายไม้เผาอีกบานหนึ่งใสจนเห็นได้สองโลกซ้อนบานที่สามมีรอยร้าวเหมือนฟ้าผ่าแต่ไม่แตกและบานสุดท้ายไม่มีเงาสะท้อนเลยพิธีกรรมต้องห้าม โยสึยะ โนะ คากามิมีคำบอกเล่าลับๆว่าอาคาซาวะเคยจัดพิธีกรรมที่เรียกว่าโยสึยะ โนะ คากามิเพื่อมองเห็นดวงวิญญาณที่วงเวียนในเขตนั้น เขาจะส่องกระจกทั้งสี่ในคืนเดียวขณะเปลือยเปล่าถือธูปไม้กฤษณาและต้องกล่าวชื่อของผู้ที่ตายเพราะตนเองในแต่ละกระจกว่ากันว่าเขาเห็นบางสิ่ง และในคืนถัดมาเขาก็หายตัวไป พร้อมทั้งคฤหาสน์ทั้งหลังที่ล่มลงอย่างไม่มีเหตุผลเหลือเพียงซากกำแพงกับกระจกที่ยังตั้งอยู่ในทิศทั้งสี่เหมือนเดิมตำนานเมือง ร่วมสมัยแม้คฤหาสน์จะไม่มีอยู่แล้ว แต่หลายคนเชื่อว่ากระจกทั้งสี่ยังถูกฝังหรือซ่อนอยู่ตามจุดต่างๆ ในเขตโยสึยะมีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งลองทำพิธีกรรมในปี 2004 โดยใช้ กระจกที่อ้างว่าตรงกับทิศที่แท้จริง และทั้งหมดหายตัวไปยกเว้นคนเดียวที่ตาบอดในคืนเดียวกันและพูดได้เพียงว่า มีเงาที่สี่มันไม่ใช่เงาของใครเลยมันคือ ความทรงจำของดินแดนนี้ที่ไม่ยอมให้ใครหนีคำเตือนจากบันทึกท้องถิ่นเก่าเศร้าหากเจ้าส่องกระจกแห่ง โยสึยะในคืนเดือนดับ ให้แน่ใจว่าเจ้ารู้ชื่อวิญญาณผู้ตาย เพราะเจ้ามิฉะนั้น กระจกจะเลือกให้เอง